สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ วันนี้จะพามาชมรถเข้าใหม่สวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ และก็เป็นสีที่หายากมากๆอีกเช่นกันนะครับสำหรับสีนี้เป็นสีเทาดำนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis 1.6 ตัว G นะครับปี 2018 นะฮะโฉม Minor Change นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยทางเพชรยนต์เสนอขายอยู่ที่ 485,000 บาทนะครับเป็นรถใหม่ๆ มือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับรถสวยมากและที่สำคัญสีหายากมากๆนะครับสำหรับสีเทาดำนะครับสำหรับใครที่สนใจคันนี้หรือว่าสีนี้นะครับโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับไอเพชรยนต์ 089-480-7362 นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับ ว่ารถเข้าใหม่คันนี้นะครับ สภาพตัวรถบอดี้ตัวรถจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับเป็นโฉม Minor Change นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบ 2 เส้นนะครับมีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับ ชุดโคมไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานแบบ multi reflector นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light LED 4 เม็ดนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวนะครับอยู่ที่ภายในเช่นเดิมนะครับเป็นสีเทาดำสีเดิมแท้จากโรงงานรถมือเดียวประวัติศูนย์นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ ตัวรถเนี่ยตรวจสอบศูนย์ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ485,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้สวยมากนะฮะ ส่วนล้อเนี่ยเป็นล้อแม็กปัดเงาเดิมแท้จากโรงงานขอบ 16 นะครับ เป็นแม็ก 5 รูนะฮะ ส่วนยางเนี่ยเป็นยางแม็กซิสนะครับ ปี 2020 นะครับ สัปดาห์ที่ 28 นะครับ คันนี้นะ รหัสยางนะครับ 205/55 R16 นะครับ ดอกยางเนี่ยเหลือๆร่องลึกๆแบบนี้เลยนะครับ ขนเงาะเนี่ยยังอยู่ให้เห็นนะครับ สวยมากนะครับ บอดี้เดิมนะครับ ส่วนโครงสร้างภายในซุ้มล้อนะครับ รอยเชื่อมรอยซีลทางมะพร้าวนะครับ ตัวน็อตเดิมแท้จากโรงงานโช้คเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับเรารับประกันนะครับ ว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ คันนี้เนี่ยภาษีต่อให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หมดอีกทีกุมภาพันธ์ปีหน้ากันเลยทีเดียวนะครับ ตัวรถนะครับเสา ABC เดิมแท้ทั้งหมดนะครับ ติดฟิล์มให้แล้วนะครับ ความหนาอยู่ที่ประมาณ 40%นะครับ กระจกนะครับเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ส่วนมือเปิดเนี่ยได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันตกแต่งด้วยขอบโครเมียมสวยงามเดิมแท้จากโรงงานกุญแจเป็นแบบ smart keyless นะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจสวยมากนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัด เดิมแท้จากโรงงานสีเดิมๆนะครับ สีเทาดำหายากมากๆ คันนี้นะครับ Toyota Altis 1.6 ตัว G นะครับ ปี 2018 ใครสนใจโทรหาผมไอเพชรยนต์ได้เลย 089-480-7362 นะครับ มาดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับ คันนี้ฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับ คิ้วฝากระโปรงเป็นโครเมียมนะครับ ชุดโคมไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานแบบ LED นะครับ ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวไฟถอยอยู่ที่ด้านใน นะครับด้านล่างมีในส่วนของไฟทับทิมนะครับให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับโลโก้บอกรุ่นต่างๆนะครับอยู่ครบถ้วนนะครับกระจกด้านหลังเนี่ยมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่3นะครับพร้อมกับไล่ฝ้าให้เป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับฝากระโปรงท้ายเปิดได้จากตัวรีโมทเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างภายใน สำหรับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊ส 100% นะครับเป็นรถของหน่วยงานไม่เคยจดทะเบียนป้ายเหลืองไม่ใช่แท็กซี่อย่างแน่นอนนะครับตัวโครงสร้างนะครับรอยเชื่อมรอยซีลด้านข้างนะครับจุดเม็ดอาร์ตเดิมๆนะครับชัดเจนฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับตัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับไม่เคยถูกถอดถูกไขนะครับโครงสร้างเดิมๆรอยซีลเดิมๆนะครับแผงฉนวนกันความร้อนนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับโครงสร้างเดิมเลยนะครับแบบนี้นะครับสวยมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกัน ในส่วนของชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบถ้วนชัดเจนนะครับเดิมแท้จากโรงงานเหมือนกันนะครับยางอะไหล่เป็นล้อกระทะ นะครับในส่วนของรอยเชื่อมรอยซีลทางมะพร้าวนะครับจุดเม็ดอาร์ตนะครับ ชัดเจนนะครับโครงสร้างเดิมนะครับรถสวยๆนะครับไม่มีการติดแก๊สไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับรถโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆ 100% นะครับสำหรับคันนี้นะครับใครที่กำลังหาอยู่นะครับสีเทาดำต้องบอกว่าเป็นสีที่หายากมากๆอีกหนึ่งคันนะครับสนใจโทรสอบถามผมได้เลยครับไอเพชรยนต์ 089-480-7362 นะครับเดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันนะครับ โอเคผมสตาร์ทเรียบร้อยนะครับสตาร์ททีเดียวติดเหมือนเดิมนะครับ ต้องบอกอีกครั้งนะครับย้ำไว้ก่อนว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถเข้าใหม่นะครับยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับเบื้องต้นเนี่ยได้แค่ล้างภายนอกธรรมดาเฉยๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูแผงประตูกันก่อนเป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจนะครับ ที่พักแขนเนี่ยเป็นหนังนะครับกระจกปรับขึ้นลงออโต้ระบบ central lock นะครับมือเปิดโครเมียมนะฮะลำโพงด้านบน1ตัวด้านล่าง1ตัวนะครับคันนี้ถัดเข้ามาเนี่ยเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับปุ่ม Engine Start นะครับโทนภายในนะครับเป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจนะครับก็เดิมแท้จากศูนย์เลยนะครับพวงมาลัยหนังเดิมแท้จากศูนย์เช่นเดียวกันนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction สามารถปรับเสียงรถเสียงเครื่องเล่นได้นะครับมีแอร์แบ็กทั้งหมด7ลูกนะครับคันนี้นะ ส่วนชุดเรือนไมล์นะครับอยู่ที่ 159,073 โลนะฮะไมล์แท้ตรวจสอบได้นะครับรถประวัติศูนย์ทุกระยะก็เข้า maintenance ใหญ่มาเป็นที่เรียบร้อยนะ คอนโซลเป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจนะครับเครื่องเล่นวิทยุซีดีเดิมนะครับแท้จากโรงงานเสียบสาย AUX USB ได้นะครับ Air Analog ช่องชาร์จไฟ 1 ช่องเช่นเคยนะครับ Air ส่วนเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะฮะ CVT 7 speed นะครับหัวเกียร์เป็นหนังฐานเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะครับโครงสร้างโทนภายในเป็นสีเบจ นะครับส่วนเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังเดิมแท้จากโรงงานสีเบจนะครับเดี๋ยวสภาพเบาะเนี่ยเราปรับงานให้อีกทีหนึ่งนะครับรับรองว่าได้เบาะใหม่อย่างแน่นอนนะครับภายในกว้างแอร์เย็นนะครับคันนี้ Toyota Altis นะครับ 1.6G ปี 2018 นะครับไม่เคยแก๊สไม่เคยเป็นแท็กซี่มาแน่นอนนะครับโครงสร้างเดิมๆไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เบาะด้านหลังเนี่ยเป็นเบาะหนังสีเบจเดิมแท้จากโรงงานไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ไม่มีรอยยับนะครับคันนี้ก็ต้องบอกว่าสวยนะครับ เดี๋ยวรอทำความสะอาดฟอกเบาะใหม่นะครับ สวยเลยนะฮะ ด้านหลังมีช่องชาร์จไฟให้ 2 ช่องนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่องเก็บของ 1 ช่องหลังคานะฮะเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ไม่มีรอยขีดเขียน ไม่มีรอยเจิมนะครับคันนี้เดี๋ยวรอปรับสภาพนะครับ รับรองว่ารถสวยถูกใจอย่างแน่นอนนะครับ แต่ลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่กำลังตามหาสีนี้อยู่นะครับ ด่วนเลยนะครับ มาไวไปไวอย่างแน่นอนนะครับ เป็นสีที่หายากมากๆนะครับ และที่สำคัญเป็นรถปีใหม่นะครับ ปี 2018 นะครับโฉมใหม่ด้วยนะครับ คันนี้รับรองว่าสวยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนโครงสร้างเดิมๆนะครับ ใครที่สนใจโทรหาผมไอเพชรยนต์นะครับ 089-480-7362 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่อง Duo VVTi นะครับ 4 สูบเดิมแท้จากโรงงาน 1,600 ซีซีนะครับ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยนิ่งมากนะครับ ไม่สั่นสะเทือนนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆแท้ๆจากโรงงานไม่เคยทำไม่เคยแต่งนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เสียงเครื่องนิ่งนะครับ เงียบนะครับ รอยแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานเนี่ยอยู่ครบทุกจุดภายในห้องเครื่องนะครับ แห้งนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ เดี๋ยวรอทำความสะอาดปรับสภาพนะครับ รับรองว่าสวยเหมือนได้รถใหม่แน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวน็อตคานด้านในนะครับ ไม่มีร่องรอยของการขยับถูกไขนะครับ จุดเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับคันนี้นะครับเบ้าโช้คเดิมนะครับ รอยจุดเม็ดอาร์ตสวยๆเลยนะครับ ในส่วนของคานหน้านะครับ แก้มซ้ายขวาเดิมเช่นเดียวกันนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ จุดเม็ดอาร์ตเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะครับ ในส่วนของคานหน้าแก้มซ้ายขวานะฮะแล้วก็ในส่วนของ ABS นะครับมีให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้นะครับ โทรมาสอบถามผมนะครับไอเพชรยนต์ได้เลยนะครับ 089-480-7362 นะครับหรือลูกค้าท่านไหนนะฮะอยากเข้ามาชมรถตัวจริงก่อนนะครับ กรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับ บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ สามารถเข้ามานะครับ ติดต่อเซลล์ที่ชื่อไอได้เลยนะครับ ร้านเปิดทุกวันทำการ 9 โมงเช้าถึง 17.30 น นะครับ ทุกวันเลยนะครับ เข้ามาก็สามารถติดต่อเซลล์ไอได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมไอเพชรยนต์นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ